Hả? Cái này Cái đứa đứa này đó Nước bưởi nhầy bộ Ờ, nước anh ăn mẹ Ờ à. Cứ, dễ, đó, cứ Ăn đây ăn hà ship Ăn Xong ăn hút ship đây bộ Ăn à, <laughs> <không> ship Mô men, mô men men đấy nó เคยื่เรือืนะเห็นบ่ซื้อมา่อเรื่บอสแรตอดบ่ตอดเมียบอซื้อมาบ่ีกเป็นเตาใช้วหกินแต่า้ลายเต่าใหญ่เบ้างอาวนองเยเนาะตื่นมาแต่เศ้าแล้วก็บุกมาพาแต่เศร้าเลยพี่้องเลยเป็นไหนเคกินอยู่บ่นิ เคยกินแต่บ่เคยพาเคยกินแต่บ่เคยพาบ่เคยลอกที่ลอกโบเคยลอกเคยลอกที่หลอกสบายดีรลูกสบายดีป้าลุงไว้คือเอามาเป็นหัวร์จะซีนี่ฟองได้เลยนี่เออเพื่องเอ้ยเนาสบายดีก่อนเด้อเนาะเจ้าปอดชีดก็บปอดจี๊ดคนละสามสิบได้ชำนี้บ่ได้ชำนี้อ่ะเออเด็กขางนี่เอาไหนวะนี่เอะไรอยู่ยเอาบางซ่วน จะได้ถือว่าชันนี่กันนั่นแน่นเนาะบัตนี่คำอย่างไรนั่นไงเพื่นปอกให้โลดบัตเอาเงิพื่นปอกโลดสบายวันนี้เวลาจะโกอรู้่ว่าเผาเนี่ยนะเผามาในี่ยขีดหอดเมียแห้งคือเราเห็นเนาะขีดหอดเมียแห้งบัตรเป็นเงินเบิร์ตบอสเป็นเงินเบิด์ตบอสจังเลสติมาต้องการเล่นเนาะเป็นเี่ใดคือว่าไปหาโม่บ้านี่ไปหาโม่กับเพื่อน่า ตอนแรกว่าสิได้โจเลือดวันนี้เปลี่ยนเป็นวันที่วันทีซ้ำเดือนหาได้โจเลือดแล้วก,ก็เอกูหน่อยน้ำเถอะเพราะว่า,<ม>วาไปเมืบบ่อวานนี้ฝนไม่แต่นั้นข้ามเบิ้งแล้วก็แปลว่ามันเจ็บมันปั่นเลยเพราะว่ามันอวยหัวลงเออล็กน้อยเล็กน้อยกับหัวโอ้โดยๆๆโดยโดยน้อยเนาะวันนี้ก็ไปกับทั้ง ปูนอพาไปพี่น้องเพราะว่าทั้งวัสดีมาจซื้อปูมาบอท่านก็ได้ทั้งตาพมพาไปพี่น้องเลยเนาะสี่แปดลักสี่แปดลัก

<laughs> Hãy chẳng à, bà... à. à, <laughs> đây, Chẳng đây, Cái cua look for nhầy đó hết. nhầy a day hết. Good day. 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 Ăn day. Good day mẹ ừ. sì mà... nó, ơi mọi người xưa là em vào mặt em nó em mặt em nó em bỏ, em mặt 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 em

แม่ตอนอนกระยาเปิดจลงมารนั่จผู้หูเนาะสิปดลักูลักจบแปดลักบแปดลักบแปดลักแกลงมาแต่ผู้หูทอไข่เขาแบบโอ้ฮ็ดกินบปไดนี่หนึ่งก็ได้แกงไดคือมา่นึงก็ได้แกงก็ดีมะก็มาหนี่ยนแซ่บกว่กันมันจะหวานมันจะนใสคบาแอ่อมันจะนุ่มเนาะ

วราว่านี่เอาเมื่อเบงหลายคนไะอ่าัเท่าไรสามิบ่อ่าสามิอสิเนี่ยก็ได้ได้ตัวสามปนเยชิตสามิเล้ตัวสาเออเอาเอานงแล่วาเชนมาิปใจก่อนเด้หรอเสีใจมันหลังตัวนี้คะสามชิปบ่หนซื้อซื้อมาตอนมียกกอนพป่น้องเลย นี mm. mm. er> 30 30่สามสิบเนาะเอออันน euh ี้ฮะสามบนบ่บาเอ่นีเ่สามสิบอสามสิบห้านี่ตัวสามสิบห้าออาสามนี่สามบบนี่สาอมให้ไดีราดูห้ดิเนบ่นี่สามสิบห้าสามสิบคือกันไม่เยอ่ะสามสิบคือกันสามคือกันทีซื้อซอยนี่นี่สอ อันนี้เด้สตรงไตัวนี้นีสามตัวนี้าสิออ่าิห่าอ่าเอาหนึ่เอาหนึ่งตรนี้้าตัวนี้สาเนาะเออนนงนาเนาะต้องขอเงินอไม่ลงองนงตมาคือเนีเนียวนี่เลยนี่ยางเโอ้โดา ยังไม่ก็อ่อนนะครับปอกไปปอกม่ก่ออ่อนได้เลยถ้าจะปลอกเลยได้เนี่แหละวิธีกปอกม่เห็นแนี้เลยเออเดียวะได้ค่อยนะจะได้ค่อยนะตัวนี้ว่่อยสิ่งห้เปอร์เซ็นต์อห้เปอร์เซ็นต์อหลายก็่าไมต่ำสุดหนี่ เกงขอมไหนกบน่งมฮะ่วะเรอมอ่ะบรวมกันเลยหกสิบกัทอนสามสิบห้าสามิบห้าม่นหรือเปล่าเนี่ยมเมนที่หุ่นหุนตัวนั้นอ่าอ่าอ่า cái mưa, à. là một quyết định nữa cái này là oh, cái này là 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 cái này này là cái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  này là đó là บ่บเคยกินจักเทืใอครับใกก็ขี้กายไปกกลมากอยู่เนาะแต่ว่าเฮาบ้วหายทลายหนไหมนักเนาะแมนนักให้เนาะแมนไพี่น้องเดยวไปเด้อไปไปพี่นออ้ยเนาะมีดรถพอดีแล้วบอนิดขค้นกันได้บ่เปิดวิรถได้บอ

เป็นไงเคยกินอยู่บ่อนี่มเคยกินแต่บ่เคยพาเคยกินแต่บ่เคยพาบ่เคยลอกที่ยลอกไ่เคยลอกบ่เคยหลอกสบายดีลูกสวัสดีป้าลุงไว้เอามาเป็นที่สี่ในฝองเลยได้เลยอ่าเป็นทางเลยเอาสบายดีก่อนเด้อเนาะสบายดีเด้อสบายดีพวล่ะสบายดีป้าลุงเลยเนาะสวัสดีป้าลุงไว้หนุ่มมื่ขึ้นไหมสวัสดีป้าลุงเหรอว้ เอ้ยเอไปเอาไปมาละเม่ตโปองนี่เด้อไปเอาไปนอกเดินเดินนอกดูเด้อจะมาบปกงสขกอยชื้อกล่องให้เอาโป่งพิ้นบอกโป่งม่ได้อชาวสาซื้อมาต้อนห้เนี้ยปอกชุกินห้เนี้ยเก่งชุกินแซ่บวะเขากินยี่บ๊นี่เนียนเนียตาเนี่ยตาเนี่ยตาวะ สารบ่เออตาวาเ่เนาะเารม่้องตาัวลงมาจากภูเขาเน้สิบแปดกิโลนน่ะสิบแปดลักบ่พอนอนเออสิปดลักนนนสิบแปดกิโลสิปดลักเนาะันบานหนไปเลยหนอนไปดู่ขัหนอนอกดูด้วยแม่แม่ิวกตาดูด้วยบัดปวกอว ง้อยนงหนกอืมน้อยป่ะมาเบกมาเมื่อกี้บบยังไงนึงเอาบบเมนว่านะนี่บดบ่ะจ๊บ่เกกาบบ่เออว้าวคลายเลยคลายบ่ไห้คลายบ่ะะคลายบ่เดกกาบเนี่ยบ่อเราไปดินยู่นอกเ้ว đi để nó lả đánh để nó lừa được, ừ cái tổ hả vậy, thấy bông lười lì bông nó chắp con hả, cái bèu luôn hết nó, à bỏ luôn đấy. โอ้ยโอ้ยไม่หลุนก็ได้ก็เห็นแต่เป้มแกงมาชุกกินพี่มีดอกเลยก็ต้นมือดอกว่าอ่องฮัเด้์นอยเซกองนะอย่านั่นเดียวกันนี่จักเนาะเอาอันที่ว่ามือข้างมือดอกฮัเด้มือเอภัยขึ้นเหือนฮันเดย์แก้วเป็นเงินในถ้วยอาวนั่นแหละตั้องเอามาเประกับเป็นว้อยสิบปอกโว้ยเป็นว้อยสิบปอกยูได้แต่ว่าไม่ไหนเมี้ยปอก นี่บอเอ้าแตกออกเบิดแต่หัวมันน่ะเออบอกเลยจ้ะฮะนี่บอคนที่ซก็มาพัดออกก้อนนี่แหละงาคโรดิบิ่กิ่ได้ดอกอันนเี้นะเป็นเนาะเอ้อตายกี่วันกินได้เบิได้ยังไ้ไปกินอะไรกกินอไรเบิดก็ดีเออกระดไล่เต็มมอ้เนี่ย เพราะว่านั่นนะแกงไมเบิดนะไม่เกงพราเป็ดเชื่อไล้วจังซตัดเอาเพิ่นซั่นเบกมาเนาะเนนีโอ้ยนักซือเนาะเจ้าัดซือโตนี่ั่นโพจะบ่เอาตยาว่นีเ็นไดแม่นบ่เบิ่งแน่นี่มันได้น้อยเดียวน่ะ30,000 35,000จบเอาตัว35จักว่าลายเมเตบ่จัก35แล้วนี่ตัว50ตัวนี้ยเนาะ่คนนี้้ อาสสานปปนั่นก่อนน้กระเทานี่แล้วน้ำกปากเอาที่แ้วออกสิไปดูครับกินอะไรใช่ไหมกินแท้าวนไม่ดิเบคอน้องม่อยูแล้วจะไปฉีกออกแล้วหัวมันนะมังไงนะมันหนักยีได้เพื่อสิกินไหมันกินยาก็ได้ละมึงไงเป็นอดไขมบ่มหวานบ่ออกซีวันหวานเนาะแต่ว่านี่คางขึ้นนี่บรวหัวมันยังวานวยบ่เป็นเบคคือยอดขผาวนา เนาะอ่อนเนาะอไปเคยคิดย้อมตาลหว่าต้นตาลบ่ครับครับคืมาตอดเมียเนาะเก่งเป็นอยู่บ่เป็นแซ่บเด้อเคยแตกินเคยอ้าวบนบ่ได้มุ่แม่าอยู่เด้อเบิงเนาะเคยกินอันนั้นตนดอกนี่ตนอผขึ้นเือนนั่นถว่านั้น คนเกงแต่เอามาแต่ผสมไงเนี honest, ่นคัสซี main, oh. s <S good, ่เมนอันเดียวกันได้ใส่บ้วยหนึ่งเนาะใส่อันเด้อใส่พักเวลาเอาด้อนอนกัน้อกินกันใส่นาะปุกอะไรอันนั้นโค้งงูหรือปลุกงูปลุกชิโค่เสียบเลจ้ะแม่เล็กับมันมีมับมันมีเนาะมงี้นีเด้อ หันกรชอนหมาเรียบเลยกระชอนหมูพ่อแต่ี่แต่นี่้กันแล้วมันเป็นคนเก่งเนาะเสร็จกันจะเป็นัเลยโอ้จะกินหากเนาะเคยเห็นแต่จขี้กายไปกายมาเร้ออยู่ได้ไปทั้งเชฟนเลยเนอมาแต่ผู้อ่ะม่นแต่ผู้ แต่ว่าบ่คาเคยเวทถามือจะเชื่อนะว่าม so ันเพลงบวควายอยู่ในเวทถามมือโอ้สดืีอซอยเลาเรื่อ oh. ง <very pop. S 1> ี da ่ไนเนาะเพาะว่ามันจะงขายเรื่องเนาะคนมาซื้อนางขายเนาะเลิกยูป่ลูกนะลิกยูเลิกยูไได้ชิบวิบิบบไได้ฉาหนาม่ดาวเยเลิกยูไปได้เลิกยูนะลิกยูเลิ เฉยสิเนะเออเล็บจยไหนเล็บจยู่ะไหนเลบมอมเท่เวไปปากนะกินข่าวบ่านะเข้าจังหจากปานาล้วจะมันออจากกระมงเลยยากไม่รู้อ้อันบนนี้แก่อนะเหหกด นว่ามาแรงมานางไก่แบบเดคายเล้ลูกมันคายแล้วลูกอะพ่ะอารมณ์แบมือสิเปยมือสิเปยเกินมือขาดอารมจะออกไปด้วยเอาสุดแล้วอันี่อันที่แข้งแขงกันนั่นแก่มันนั่ชเดาะยังอยู่ไนอีกคนเดียวไหนยังมียอดนึงอ่ะ อันอ mm ัน hmm. ที a, no. ่เจ <immt> so ีิงแ่นี้กินแต่อันนี้เนาะหัวตะปูอันนี้นี่ได้ปำอยากชื่อน่ะต้องชื่อกันเ่ดปอกกินบล็อกต้องเอาเพน่ผปอกมาผมมันใ่กินเนันนีน้าชื่อมากไปที่น่ะกอปอกสิ่มชีวินี้มันมาลุ่นเนาะว่ามันจะเป็นยังไงความรู้สึกปอกเองเนาะอ่อนว่านะอ่อนนใบ่ คิดไดบ่หมซิมซิมเบ้งว่าไดหรือเปล่าเออไม่เงียนเด็ดเคื่อนยอดออยเงยเนาะยอดอ่อนมันเลยอะิดเกเลือที่ยอดอ่นงีายเก่งเเสีไเนาะยกแข็ของเซีมันต้องยากแน่นนึง มเ่น้องเนือจนออกทิไปกินซอสเซมต้องงานอะโตว้าวว้าวนี่วอเแบกมาบอกนักไดทำนี่ตะโต้ผทางเลยเนาะแบงมาเลยชำคานี่ได้ทำนี่มดผลได้รับบรามผลได้รับนเอาคนนี้ก็กินอไกเปขึ้นอันอี้เอานี่ยมันแข็งีได้ไอ ม,นนมันบริ่างคืออย่าง่คิดได้บาซารีเมย์แต่สกิดยังมันได้เีักปับอ้ตั <c oughs> อันนี้คือของผากาบาซารีหรือว่าอันนั้นซือ <c oughs> ซ้อเอาก <c oughs> ซื้อมะพาวซื้อมะากีนี่ตอนนี้หัวละหัวละล,ะลายป็นใดนี่อ่ามีหัวสามสิบห้าแล้วก็สามสิบแล้วก็ห้สิบอันนี้หัว, 50, ว 35. 35, ห้าสิบบ่หสามสิบห้าสามสิบห้รือสานี่แหละปิดหนามากแล้วกูจ่ายเงนินกูจืดเลย โอ้เอาใจมัน้องกับกบจิดีกบจิตกับเอามาเป็นลำาบสิบ่อเบียดกันไปเลยบ่าเสนันล้วมาแสนในสองลำลำละห้าซิบบ่อเสาเจาบ่อลีกับบาจิตคนละสามิบได้ชำนี้บ่ได้ชำนี้อ่ะเออเนี้ขางนี <S <S ่เอาได้บนเนี่ยอะไรอยู่าบัง จะที่ถือว่าชำนิ่กันนั่นเนาะบัดนี้ทำอย่างไรนั่นให้ผลปอกให้โลดบัตเอาเวนผลปอกโลดสบับใบว่าในพื้นที่โกงอยู่แต่ว่าเผาเนี่ยนะเผ่ามาในีิยดหอดเมียแห้งเป็นอะไรเนาะคิดหอดเมียแห้งบัตรเป็นเงินเบิร์ตบ่เป็นเงินเบิดบ่จัดจีิมน้ำกันแล้วเนาะคอรไปโตก็ได้บ่ไปโตก็ได้เอาเข้ามัเนี่ พอดีแกงไห้อยู่เท่าหนึ่งเนาะโอ้ดนช่งนีกบาดีเนะเบิ่งกาบเน่ยบ้าไงก็แซมบอดีน้ำใม่นี้ำใม่น้ำใม่หานเนาะเบิ่งกาบเนี่ยผู้น่ะสองเค่งเค่งเยอะเซนไม่ใช่บานนีเซนนั่นเซนแซอ้าพี่ดำเลยเนาะเป็นที่ใดคือว่าไปหาโมวานี่ไปหาโมกับคนว่า ตอนแรกว่าสิได้จอเลือบวันนี้เปลี่ยนเป็นวันที่วันทีซ้ำเดือนหาได้จอเลือดแล้วก็เอกูงหน่อยน้ำเทเพราะว่าไปเมื่อวานนี้ฝนไม่แต่นั้นข้ามเบิ่งแล้วก็บอว่ามันเจ็บมันปั่นเดีเพราะว่ามันลวยหัวลงเล็กน้อยเล็กน้อยครับหัวโอ้โดยโดยโดยหน่อยเนาะวันนี้ก็ไปกับทั้ง ปูพี่น,น้องฆาไปไพี่น้องเพราะว่าทั้งวัสดีมาจะซื้ปูนมาบหท่านก็ได้ไงทั้งถัพพ่พงฆ่าไปพี่น้องเลยเนาะ,ะมีแต่ว่ารอเนาะรอตรวจภาคผลเลือดบ้างนี้เด็กน้อยก็คือมันกำลังสีกราบหัวเนาะกำน้ำหน้ากะขึ่งตะโลหนึ่งเป็ดได้ได้คะคนน้อยเคนสมบูรณ์อยู่เป่าไม่สมบูรณ์รอยู่แต่ว่าเราให้ระวังให้หนึ่งหัวมันมักปัน่นกับกินกะมวยกินแบบเย็นเย็นจัด อืมอืมอืมอ,มอ,มอพี่นอ้องนรอติดตามน้ากันตอนนี้จ็ดเดือนแล้วเจดเดือนกับาาาสามอาทิตย์เจดเดือนกับสามอาทิตย์ามอาทิตย์ก็ยังส่งม,มือกนกลแล้วชเนาะอ่ม <c oughs> อีแต่ว่าหาเงินหาคํำเลยเนาะเตรียมพี่น้องเลยภาษาพี่น้องน้อน้ำลาไปก้นมาดน้เนาะพี่พาดังไงก็ขอโทษขอไปได้พี่น้องเ네ด้อเนาะฝากกนดกแซกกดติดตามพี่น้องเลเนาะไม่ใี้การนี่แหละซื่อยังเถอพื่อนยังก็ ตาวตานบ่ตาวว่ะตาวไงตาวไงเนาะตาผู้ตาวมาแต่ผู้เขาพี่น้องเลยเนาะอ่ามาแต่สิเปรักกันเฮ้ยผูอ้องกันต้องเป็นผู้ใส่เราตัว,ตว,ตว,ตวเก๋มากพี่น้องเลยเนาะลำลาไปก่อนเนาะสบายดีเด้อ